เจ้าสำนักเฉินอ้างว่าเหิงหยางกับเซียวเหยาให้ที่หลบซ่อนแก่พระเอก ไม่อาจเป็นผู้นำแห่งสำนักเซียนได้อีกต่อไป จึงยกสำนักชื่อเซียวของตนขึ้นเป็นผู้นำสำนักเซียนเอง แล้วให้ทุกสำนักกลับไปรวบรวมพลอีก3วันร่วมกันบุกเหวร้าง เพื่อสังหารพระเอก พระเอกรู้ว่าเจ้าสำนักเหิงหยางถูกฆ่าตาย นางเอกจะต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ซื่ออิงกล่าว ทุกคนคิดว่าพระเอกมีกระบี่ผ่าสวรรค์ และใช้มันฆ่าเจ้าสำนักเหิงหยาง ทำร้ายตี้เหมียน พระเอกสงสัยเหตุใดต้องทำร้ายนางเอก ซื่ออิงพูดให้คิด หากพวกนางรู้ว่านางเอกมีกระดูกมารคงพาตัวกลับมาด้วย พระเอกคิดออกทันที ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือตี้เหมียน ซื่ออิงยิ้มเยาะที่เขาพยายามทำตัวเป็นเซียน แต่ก็หนีไม่พ้นชะตากรรมของฐานไถจิ้น ที่คนรอบกายต้องรับเคราะห์เพราะเขา พระเอกคิดว่าบางทีคำพูดของเนียนไปอีที่ต้องการให้ตนเป็นมารอาจจะถูกต้อง เจ้าสำนักเหิงหยางตายไปแล้ว และพระเอกก็หายไปอีกทำให้ตี้เหมียนสามารถกลับมาที่สำนักเหิงหยางได้ บัดนี้กระดูกมารและกระบี่ผาสวรรค์อยู่กับเขาแล้ว รอเวลาแค่รักษาตัวให้หายดี แล้วไปชิงผนึกล้างไขกระดูกกับศรสังหารเทพกลับคืนมาศิษย์พี่กงเย่บัดนี้ได้เป็นเจ้าสำนักเหิงหยาง บอกตี้เหมียนว่านางเอกฟื้นแล้ว ตี้เหมียนไม่มั่นใจว่านางจะรู้ความจริงหรือไม่ จึงลองหยั่งเชิงดู นางเอกอยากรู้ว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นเป็นเช่นไร ตี้เหมียนโกหก ขณะที่กำลังจะเสร็จสิ้นการดึงกระดูกมารออกจากร่างนางเอก จู่ๆพระเอกก็ปรากฏตัว แทงเจ้าสำนักเหิงหยางด้วยกระบี่ผาสวรรค์และไล่มนต์บนตัวนางเอก ชิงเอาของสีดำบนตัวนางกลับไป นางเอกคิดในใจ พระเอกเคยบอกว่ามีศรสังหารเทพ หากเขามีกระบี่ผาสวรรค์ด้วย เหตุใดยังต้องปิดบังนาง หากตั้งใจจะใช้กระบี่ผาสวรรค์ทำร้ายคนจริงๆ จะมีใครหนีรอดไปได้ จึงถามย้ำตี้เหมียนอีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่าที่เห็นคือกระบี่ผาสวรรค์จริงๆ ตี้เหมียนยืนยันด้วยความที่ตนเองเป็นมารมาก่อน จึงจำได้ไม่ผิด และให้นางเอกตัดบัวอย่าเหลือใย รีบกำจัดพระเอก อย่าเดินซ้ำรอยตนเป็นอันขาด นางเอกหาวิธีพิสูจน์ด้วยการเรียกศิษย์พี่หญิงรองมาพบ พระเอกยินยอมเป็นมารเพื่อช่วยนางเอก ซึ่งยังคงไม่ปลอดภัยหากอยู่ใกล้กับตี้เหมียน จึงกล่าวว่าเหวร้างหมื่นปีก่อน ยังมีตี้เหมียนรับใช้จอมาร แต่กลับทรยศไปเข้ากับเทพ จึงต้องการลากตัวมาคุกเข่าต่อหน้าศิษย์สำนักเซียวเหยาสังเกตการอยู่หน้าเหวร้าง รายงานอาจารย์ว่าพระเอกอยู่ที่นั่นจริง และสองมารก็ดูเคารพนบนอบเขาเหมือนกับเป็นหัวหน้า อาจารย์ยังคงเชื่อใจว่าพระเอกย่อมมีแผนการบางอย่าง แต่ตอนนั้นสำนักเซียนต่างเข้าร่วมกับเจ้าสำนักเฉินกันหมด ขณะนั้นนางเอกส่งจดหมายถึงอาจารย์ ดังนั้นคนที่เปิดเผยความจริงเรื่องนี้ จึงมีเพียงสำนักเซียวเหยาและนางเอกเท่านั้น นางเอกมาช่วยตี้เหมียนทำแผล แต่ตี้เหมียนปฏิเสธ นางกล่าวว่าในเมื่อตอนนี้พ่อบุญธรรมตายแล้ว ก็ขอให้นางได้ทำหน้าที่ลูกต่อเขาบ้าง ตี้เหมียนยอมให้นางเข้าไป แต่ก็ไล่อาคมป้องกันเขตแดนเอาไว้ด้านนอก ก่อนมาที่นี่นางเอกได้สอบถามศิษย์พี่หญิงรองถึงบาดแผลของตี้เหมียน แต่ศิษย์พี่ไม่เคยรักษาเขา เนื่องจากตี้เหมียนมีพลังมาร สามารถรักษาบาดแผลตนเองได้ เมื่อตี้เหมียนเปิดแผลให้ดู นางเอกรู้ทันทีว่าเป็นแผลจากเพลงกระบี่ของเจ้าสำนักเหิงหยาง ตี้เหมียนเองก็รู้ว่านางต้องรู้ความจริง จึงใช้มนต์มัดร่างนางไว้ อีก3ชั่วยามจึงจะคลายออก เมื่อตี้เหมียนเปิดประตูออกมา เจ้าสำนักเซียวเหยาจู่โจมมาที่เขาทันที ที่แท้นางเอกได้วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว ตี้เหมียนหนีมาถึงสาสวรรค์ ขณะที่เจ้าสำนักเหิงหยางจะจัดการกับเขา ซืออิงก็เข้ามาขวางไว้ ส่วนจิงเมี่ยบังคับตี้เหมียนให้มอบกระดูกมารออกมา แต่จิงเมี่ยสู้ตี้เหมียนไม่ได้ ขณะที่ตี้เหมียนกำลังจะหนี เจ้าสำนักเซียวเหยาเห็นก็หันไปเล่นงาน ทำให้ซื่ออิงได้จังหวะ ทำร้ายเจ้าสำนักเซียวเหยาจนบาดเจ็บ สองมารรีบตามตัวตี้เหมียนที่บาดเจ็บไป ตี้เหมียนยังไม่ทันรักษาบาดแผลเก่า ตอนนี้มีแผลใหม่ขึ้นมาอีก จึงจะรีบดูดซับพลังมาร ก่อนที่สองมารนั่นจะมาชิงกระดูกมารไป นางเอกรีบตามมาดู เห็นเจ้าสำนักเซียวเหยาบาดเจ็บ เขาเล่าว่าสองมารมาจัดการตี้เหมียนเช่นเดียวกัน จึงเกรงว่าตี้เหมียนคงจะดูดกลืนพลังมารเข้าไปแล้ว ตอนนี้กงเหย่รวบรวมศิษย์ติดตามเจ้าสำนักเฉินไปยังเหวร้าง กงเหย่ตอนนี้จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ไปที่นั่นมีแต่จะเป็นอันตราย จึงให้นางเอกไปขัดขวาง ส่วนตนเองจะไล่ตามตี้เหมียนต่อไป พระเอกรู้ว่าสองมารทำพลาดไม่อาจจับตัวตี้เหมียนกลับมา ก็ไม่ได้สั่งให้ติดตามอีก เพราะรู้แล้วว่าตอนนี้นางเอกปลอดภัยดี และกำลังร่วมมือกับอาจารย์ติดตามตี้เหมียน หากซื่ออิงจิงเมี่ยได้กระดูกมารกลับมา คงจะบังคับใส่มันในร่างตนเป็นแน่ จึงทำทีต้องการรวบรวมเหล่ามารเพื่อฟื้นฟูเหวร้าง โม่หนีดูพระเอกจากกล้องวงจรปิดมาร รู้ว่าเขาต้องเล่นตุกติก จึงจะรีบไปแฉ นางเอกมาถึงเหวร้างก็ใส่ชุดคลุมฉงอี่ที่ช่วยอำพรางตัวจากสายตาเหล่ามารได้ พระเอกเห็นว่าเหล่ามารทั่วสารทิศมารวมตัวกันที่นี่หมดแล้ว จึงจัดแจงปิดประตูตีมารด้วยการใช้ค่ายกระบี่ อุทิศชีวีของสำนักเซียวเหยา จัดการพวกมันให้แหลกลานไปพร้อมกับเหวร้าง นางเอกเห็นอาคมสำนักเซียนลอยมาในเหวร้างจึงรีบไป พระเอกยอมตายตกไปพร้อมกับพวกมาร จิตมารโผล่มาบอกแม้เขาจะตายก็ไม่ทำให้จอมมารแตกดับไปได้ พระเอกหัวเราะเยาะจอมมารที่กำลังเกลี้ยกล่อมให้ตนหยุดมือ ก็เพราะกำลังกลัวอยู่ จากนั้นก็ระเบิดพลังจนกรอบหัวใจหลุดออกจากตัว เสียงของหมิงเย่ถามออกมาว่าเหตุใดพระเอกจึงเลือกทางตาย ที่แท้ภายในกรอบหัวใจยังมีดวงวิญญาณที่เหลืออยู่น้อยนิดของหมิงเย่อยู่ เขาเตือนพระเอกว่าค่ายกลอุทิศชีวีดำเนินมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว ยังอยากจะตายจริงๆหรอ พระเอกตอบว่าเดิมทีชาติกำเนิดตนถูกลิขิตให้เป็นจอมมาร หากตนตายไปก็สามารถคืนความสงบสุขแก่โลกมนุษย์ได้ ตนรู้ดีว่าชีวิตนั้นมีค่า แต่หากการตายของตนเพียงคนเดียว สามารถหยุดยั้งการตายของผู้คนนับแสนก็จะมีค่ายิ่งนัก ตนต้องการคุ้มครองชีวิตทุกคนที่นี่ เหมือนกับที่หมิงเย่คุ้มครองทุกชีวิตในแม่น้ำโม่ ด้วยเหตุนี้หมิงเย่จึงเลือกพระเอกเข้าสู่ปัญญาว่างเปล่า เพราะรู้ดีว่าพระเอกจะเลือกเส้นทางนี้ วาสนา 500 ปีของหมิงเย่และพระเอกได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด หมิงเย่จึงขอลาก่อน พระเอกสลบลงที่เหวร้าง โม่หนีตามมาสมทบกับสองมารที่ยังรอดชีวิตจากค่ายกลอุทิศชีวี ซื่ออิงเรียกเนียนไปอีมาเฝ้าพระเอกไว้ ขณะที่พวกนางจะไปตามกระดูกมารเพื่อใส่ในร่างพระเอก เจ้าสำนักเฉินพาเหล่าสำนักเซียนมาถึงเหวร้าง แต่ก็ยังไม่ยอมเข้าไป กงเหย่พาศิษย์สำนักเหิงหยางกับเซียวเหยา มาถึงก็อาสาจะเข้าไปเป็นพวกแรก ตี้เหมียนดูดกินพลังมารอยู่นาน จู่ๆได้ยินเสียงจอมมารกล่าวว่า แม้เขาจะได้กระดูกมารก็มิอาจแทนที่ตน เป็นได้เพียงร่างที่ให้จอมมารได้สิงสู่ก็เท่านั้น เนียนไปอีเห็นแล้วว่าพระเอกไม่ยอมเป็นจอมารอย่างแน่แท้ จึงจะพาเขาหนีไปจากที่นี่ให้ได้ พระเอกเคยบอกว่าในชีวิตตน นอกจากอาจารย์แล้วก็มีเนียนไปอีที่มีบุญคุณ ตั้งแต่ตามหาตนที่ต้าเซิงแล้วพากลับไปครองราชย์ที่แคว้นจิง หนำซ้ำยังเคยช่วยจากกองไฟ ในตอนที่คิดจะตายไปพร้อมกับนางเอกครานั้น ขณะที่เนียนไปอีกกำลังจะหาทางออกจากเหวร้าง ทันใดนั้นก็ถูกนางปีศาจตนหนึ่งโจมตี ขณะที่กำลังจะโดนนางดูดเลือด พระเอกก็ฟื้นขึ้นมาช่วยเนียนไปอีไว้ นางปีศาจปล่อยเส้นใยเพื่อจะดูดเลือดพระเอก แต่ก็พบว่าเขาคือร่างมาร หากดูดเลือดจะทำให้ปีศาจอย่างนางตายได้ แต่ในขณะที่สัมผัสกับเลือดพระเอก ก็รู้สึกได้ถึงความอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด นางจึงปล่อยทั้งสองคนไป พระเอกพาเนียนไปอีกไปด้วย และคิดจะหาวิธีช่วยเผ่าอีเย่อีกครั้ง แต่กลับมาก็พบกับจิงเมี่ย พระเอกแซงซัดเนียนไปอีตกเหว ทำทีเป็นหมดประโยชน์แล้ว เพื่อไม่ต้องการให้เขาเดือดร้อน จิงเมี่ยคิดจะฆ่าพระเอกให้ตาย โทษฐานที่ทำลายปีศาจจนหมด ทันใดนั้นซื่ออิงก็เข้ามาสมทบ และซัดพระเอกตกไปในเหวร้างอีกครั้ง สองมารตามลงมา พระเอกยังหาทางออกไม่เจอ ได้แต่หลบอยู่ เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่จอมารในร่างตี้เหมียนมาถึง แล้วเข้าบีบคอจิงเมี่ยและซื่ออิง เพื่อดูดซับพลังมาร พระเอกเห็นพลังของตี้เหมียนแก่กล้า ก็คิดว่าเขาดูดกลืนกระดูกมารเข้าไปแล้ว จิงเมี่ยใช้พลังทั้งหมดที่มีเข้าทำร้ายตี้เหมียน โดยให้ซื่ออิงหนีไป กระดูกมารดูดกลืนพลังมารของจิงเมี่ยจนหมด และสิ้นใจตายอยู่ข้างตุ๊กตาซื่ออิง จอมมารยังต้องการพลังปีศาจเพิ่ม จึงจับซื่ออิงมาสังเวยอีกคน นางยินยอมตายเพื่อจอมมาร พระเอกเห็นว่าขณะนี้จอมมารควบคุมร่างของตี้เหมียนได้แล้ว และไม่มีใครหยุดยั้งกระดูกมารในกายได้อีก ตอนนี้ซื่ออิงก็ตายแล้ว มันจึงไปที่วังมารเพื่อเปิดมรรคาร่วมโศก พระเอกจะรีบแจ้งสำนักเซียนให้รู้ จึงคิดจะใช้ระฆังสุวรรณที่อาจารย์ติดตั้งไว้โดยรอบเหวร้าง ส่งพลังมารไปกระตุ้นให้มันส่งสัญญาณไปยังเหล่าสำนักเซียน ศิษย์พี่รองหญิงแห่งสำนักเหิงหยางฉายภาพให้ทุกคนดู พอเห็นเป็นพระเอก กงเหย่และเหล่าสำนักเซียนก็ยังโง่งม คิดว่าเขาเป็นมารจึงร่วมมือกันใช้ค่ายกลปราบมารเพื่อกำจัดเขาศิษย์สำนักเซียวเหยาขอให้กงเหย่อนุญาตให้ไปจับตัวพระเอกมา แต่เขาปฏิเสธบอกพระเอกคือทารกมารแต่กำเนิดข้าอาจารย์ชิงกระดูกมารไป ที่เจ้าสำนักเฉินพูดถูกต้อง สำนักเซียนต้องไม่ใจอ่อน ปล่อยพระเอกไปซ้ำสอง พระเอกโดนเจ้าสำนักเซียนรวมหัวกันใช้ค่ายกลปราบมาร แต่กลับไม่มีใครมาจับตี้เหมียนสักที ตอนนี้มันกำลังจะไปเปิดมรรคาร่วมโศก เจ้าสำนักเฉินกับกงเหย่ไม่ฟังคำทัดทาน จ้องแต่จะกำจัดพระเอกให้สิ้นซากท่าเดียว หลังจากส่งพลังไปทำลายล้างพระเอกแล้ว กงเหย่รีบนำเหล่าศิษย์เหิงหยางและเซียวเหยาไปจับตัว หากพบว่ายังไม่ตายก็ให้สังหารได้ทันที จอมารในร่างตี้เหมียนมาถึงวังมารกำลังจะเปิดใช้มรรคาร่วมโศก โมหนีได้รับสัญญาณว่าซื่ออิงตายแล้ว ก็รีบมาถึงเหวร้าง พบร่างของซื่ออิง ก็สัมผัสถึงเหตุการณ์ที่จอมมารฆ่านางตาย จอมมารส่งกระดูกมารขึ้นไปยังบัลลังก์ในวังมาร เป็นเวลาเดียวกับที่โมหนีปล่อยพลังออกไปเพื่อจะทำลายจอมมาร จอมมารหันไปตั้งรับพลังจากโมหนี เห็นนางเป็นแค่ปีศาจเล็กๆ คิดจะมาแก้แค้นแทนน้องสาว เลยจะดูดกลืนเข้าไปในร่างอีกคน อาจารย์พระเอกมาช่วยโมหนีให้รอดพ้นจากเงื้อมือจอมมาร มันดึงดูดพลังชีวิตของมารทั้งหลายรอบเหวร้าง เพื่อเปิดมรรคาร่วมโศก พวกสำนักเซียนมองข้างหน้า เห็นท้องฟ้าเหนือเหวร้างเป็นสีเพลิง กงเหย่รู้ทันทีว่าจอมมารเปิดใช้มรรคาร่วมโศกแล้ว นางเอกยังวิ่งวนอยู่ในเหวร้าง ก็รับรู้ว่ามรรคาร่วมโศกเปิดใช้งาน สร้างความหวาดกลัวแก่ทุกคนในใต้หล้า เจ้าสำนักเฉินเห็นดังนั้นก็พาศิษย์สำนักชื่อเซียวกลับ เพื่อไปเปิดค่ายกลรักษาม่านเขตแดนไว้ อาจารย์พระเอกเข้าไปยับยั้งตี้เหมียนให้หยุดมรรคาร่วมโศก เมื่อประมือกันก็รู้ว่าตี้เหมียนถูกจอมมารควบคุม จึงต้องรีบปลุกให้ตี้เหมียนตื่นขึ้นก่อนกงเหย่เป็นตัวแทนผู้นำสำนักเซียนที่เหลืออยู่ สั่งให้ทุกคนร่วมกันบุกเข้าไปในเหวร้างฆ่าพระเอก เพราะคิดว่าเขากลายร่างเป็นจอมมารเปิดใช้มรรคาร่วมโศกขึ้น อาจารย์ใช้โอกาสที่จอมมารยังรวบรวมพลังไม่สำเร็จทำลายมันเสียเดี๋ยวนี้ จอมมารเกลี้ยกล่อมให้ตี้เหมียนไปหยุดยั้งเขา แต่เห็นตี้เหมียนแข็งขืน จึงจะทำลายตี้เหมียนและอาจารย์ไปพร้อมกันเลย อาจารย์โดยพลังมาสะท้อนกลับ ตี้เหมียนกลับมาได้สติอีกครั้ง หันไปเห็นมรรคาร่วมโศกเปิดใช้ ก็ดีใจว่าตนจะได้เป็นจอมมารคนใหม่แล้ว แต่จู่ๆมรรคาร่วมโศกก็อ่อนแรงลง ตี้เหมียนคิดว่าแรงอาฆาตไม่เพียงพอ จึงจะเพิ่มความทุกข์และเครียดแค้นชิงชังเข้าไปอีก อาจารย์คิดว่าหากไม่มีสิ่งที่ยึดโยงกับจอมมารมรรคาร่วมโศกก็ไม่อาจแสดงพลังได้ถึงขีดสุด จึงรีบสลายตัวเพื่อหนีออกจากที่นี่ กงเหย่มาถึงเหวร้าง เห็นโม่หนีสลบอยู่ก็แปลกใจ นางฟื้นขึ้นมาบอกว่าจอมมารฟื้นแล้ว ที่นี่อันตรายให้รีบหนี ฝ่ายนางเอกมาถึงใจกลางมัคคาร่วมโศก เดิมทีนางคิดจะจัดการกับจอมมารให้สิ้นซาก ไม่ว่าร่างของจอมมารจะเป็นใคร ก็ตกลงใจจะทำภารกิจนี้ เมื่อเข้าไปในวังมารได้พบกับตี้เหมียน เขาเห็นนางอีกครั้งก็รู้สึกละอาย ที่หลอกนางเรื่องกระดูกมาร กล่าวว่าตนไม่มีเจตนาจะทำร้ายนางที่เป็นลูก นางเอกไม่ได้ซาบซึ้งกับความเป็นพ่อที่เขามอบให้ จึงหยิบชงอีเป็นอาวุธฟันไปที่เขา และกล่าวว่านางเคยโง่ โดนหลอกเรื่องที่เขาเป็นคนฆ่าเจ้าสำนักเหิงหยาง ตี้เหมียนลำเลิกบุญคุณว่าเป็นคนให้ชีวิต นางเอกจึงจะคืนชีวิตตนเองให้แก่เขาในวันนี้ แล้วเขาห้ำหั่นด้วยฉงอีแต่ไม่เป็นผล กลับโดนเขาทำร้ายจนกระอักเลือด ตี้เหมียนดูแคลนที่นางยอมแลกชีวิตเพื่อคนนอก นางเอกบอกให้หุบปาก เจ้าสำนักเหิงหยางเดินทางทั่วแคว้นเพื่อตามหานาง เมื่อพบแล้วก็เลี้ยงดูสั่งสอน ยอมตายเพื่อปกป้องชีวิตนาง ชาตินี้จึงมีเขาเป็นพ่อแค่คนเดียว ตีเหมียนโกรธและบอกว่านางโมโหร้ายเหมือนแม่ จึงจะใช้ความโกรธแค้นของนางสังเวยให้มัคคาร่วมโศก ถือเป็นการตอบแทนบุญคุณบิดาอย่างตนก็แล้วกัน ตีเหมียนเงื้อดาบจะแทงลงบนร่างนางเอก แต่กลับถูกพระเอกใช้พลังหยุดยั้งไว้ นางเอกเห็นพระเอกยังมีชีวิตอยู่ก็ดีใจ ตี้เหมียนหันไปจัดการกับพระเอกด้วยกระบี่ผาสวรรค์ แต่เขารับมันเอาไว้ได้ และดึงตี้เหมียนเข้ามาแทงด้วยกระบี่นั้นจนตาย แต่จู่ๆพระเอกกลับดึงดูดพลังของตี้เหมียนเข้ามาในกาย เขาหลั่งน้ำตาขอโทษนางเอกอยู่ในใจ และกลับขึ้นไปอยู่บนบัลลังก์วังมาร กลายเป็นจอมมารอย่างสมบูรณ์ กงเหย่มาถึงก็ตะโกนบอกว่าพระเอกฆ่าอาจารย์ กลายเป็นมารไปแล้ว พระเอกรีบปิดประตูไม่ให้กงเหย่เข้ามา นางเอกไม่คิดว่าเขาจะทำเรื่องเช่นนี้ พระเอกก็ไม่ปฏิเสธ กล่าวว่าเดิมทีตนก็เป็นจอมมารอยู่แล้ว จากนั้นก็ดึงเอาตะปูดับวิญญาณทั้ง6เล่มออกมา หากไม่ใช่เพราะนาง ป่านนี้คงเป็นจอมมารไปนานแล้ว และไม่ใช่เพราะอาจารย์ก็ไม่ต้องเสียเวลาอยู่ที่สำนักเซียน นางเอกไม่รู้ว่าตอนนี้เขาคือฐานไถจิ้นหรือจอมมารกันแน่ พระเอกบอกทุกสิ่งที่นางทำล้วนสูญเปล่า กงเหย่ใช้พลังดึงนางเอกออกมา แล้วพาออกไปจากเหวร้าง เขารีบบอกนางว่าพระเอกกลืนกินตี้เหมียนจนกลายเป็นมาร ก่อนหน้ายังทำร้ายเจ้าสำนักเซียวเหยาต่อหน้าทุกคน จึงไม่อาจเชื่อเขาได้ ศิษย์สำนักเซียวเหยาโกรธแค้นที่พระเอกสังหารอาจารย์ต่อหน้า นางเอกไม่พูดอันใด คิดในใจว่าเกิดเรื่องอะไรกับเขา พระเอกอยู่ในวังมารคนเดียว และคิดถึงตอนที่ทุกคนต้องการให้ตนตาย อาจารย์ได้เข้ามาช่วยไว้ และพากลับมาที่สำนักเซียวเหยา ที่แท้มันคือภาพเขตอาคม ที่อาจารย์สร้างไว้เพื่อช่วยเขา ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ม่านอาคมนี้ก็สามารถปกป้องเขาได้ อาจารย์เชื่อว่าพระเอกไม่ได้ชิงกระดูกมารไป และขอให้เขารับปากว่าจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ดี จากนั้นก็สะกดให้พระเอกอยู่กับที่และจะจากไปคนเดียว สักพักอาจารย์กลับมาพร้อมกับอาการบาดเจ็บ บอกว่าตีเหมี่ยงกลายร่างเป็นจอมมารเปิดใช้มรรคาร่วมโศกแล้ว สามโลกกำลังอยู่ในหายนะมรรคาร่วมโศกเมื่อเปิดขึ้นแล้ว มีเพียงจอมมารที่จะทำลายมันได้ หากจอมมารม้วยมรรคาร่วมโศกก็จะสิ้นสุดลง อาจารย์เล่าว่าสาเหตุที่ตั้งชื่อเขาว่าจิวหมิน เพราะตั้งแต่เก็บเขาได้จากริมน้ำบาลานก็รู้แล้วว่าเขาถือกำเนิดจากความอัปมงคล มีชีวิตโดดเดี่ยวทุกทน แต่ขอให้รับรู้ว่าไม่มีใครที่ต้องมีชีวิตอยู่ในความมืดตลอดไป พระเอกรับรู้ว่าแท้จริงอาจารย์รู้ว่าตนคือร่างมารมาโดยตลอด แต่ก็ยังยินยอมมอบทางสว่างให้ อาจารย์อยากมองสำนักเซียวเหยาเป็นครั้งสุดท้าย เพราะรู้ดีว่าตนแปดเปื้อนมรรคาร่วมโศก ไม่ช้าสติสัมปชัญญะจะต้องเลอะเลือนกลายเป็นมาร ถึงเวลานั้นขอให้พระเอกฆ่าตนเสีย แต่พระเอกไม่อาจทำใจลงมือได้ และพยายามใช้พลังเพื่อยับยั้ง อาจารย์ร้องเรียกให้สังหารตน พระเอกจึงใช้กระบี่แทงอาจารย์จนตาย พระเอกยังจำคำของอาจารย์ไว้ สร้างจิวมินศิษย์สำนักเซียวเหยามิอาจทำลายล้างมรรคาร่วมโศกได้ แต่ฐานไถจิ้นสามารถทำได้ เพราะเขาคือจอมมารและมรรคาร่วมโศกมีจุดเชื่อมโยงกัน อาจารย์รู้ดีว่าเรื่องนี้ทำให้พระเอกต้องเสียสละ แต่ก็มีเพียงวิธีนี้วิธีเดียว เมื่ออาจารย์ตายเขตอาคมที่สร้างไว้ก็หมดลง ศิษย์สำนักเซียวเหยาจึงเห็นภาพพระเอกฆ่าอาจารย์ โดยไม่ได้รับรู้เรื่องราวก่อนหน้านั้น โมหนีเล่าให้กงเหย่ฟังว่านางคือปีศาจ ดังนั้นที่เขาพบนางที่นี่จึงไม่แปลก เมื่อ 500 ปีก่อน นางเคยผ่านด่านเคราะห์ที่โลกมนุษย์ เกิดเป็นบุตรสาวแม่ทัพแห่งต้าเซิง นามว่าเย่ปิงฉาง ต่อมาได้แต่งงานกับเซียวหลิน แต่นางทรยศและทำให้เขาตาย แต่เขากลับยังคงรักและให้อภัยนาง จวบจนวินาทีสุดท้าย ความเศร้าเสียใจนี้ยังคงติดตราอยู่ในหัวใจตลอดมา ภายหลังโมหนีฟื้นขึ้นมาอีกครั้ง ก็กลับไปใช้ชีวิตในโลกมนุษย์ แต่ไม่คิดว่าจะได้พบกับเขาที่มีหน้าตาเหมือนกับเซียวหลิน นางคิดว่าการได้อยู่กับเขาจะชดเชยสิ่งที่นางเคยทำกับเซียวหลินไว้ แต่นางก็รู้ดีว่าเซียวหลินผู้นั้นไม่กลับมาอีกแล้ว กงเหย่เกลียดการโกหกหลอกลวงมากที่สุด แต่พอได้รู้ว่านางหลอกตน กลับไม่ต้องการให้นางพูดความจริง และอยากจะอยู่กับคำหลอกลวงของนางตลอดไป เสียดายที่โมหนีไม่อาจทำเช่นนั้นได้ เพราะเขาไม่ใช่เซียวหลินคนที่นางรัก พระเอกพยายามหาวิธีปิดมรรคาร่วมโศก แต่ไม่สามารถทำได้ เหลือเวลาอีกไม่นานจึงต้องรีบหาทางคลี่คลาย ในปัญญาว่างเปล่า จอมมารใช้อาวุธ3อย่าง เพื่อปลุกมรรคาร่วมโศก ตอนนั้นกระดูกมารจึงถูกดึงออก หากสามารถรวบรวมอาวุธทั้ง3ได้ ก็จะต้องเป็นเหมือนจอมมารที่ถูกสังหารตายในตอนนั้น และมรรคาร่วมโศกจะสิ้นสุดลง โมหนีขอบคุณพระเอกที่ล้างแค้นแทนซื่ออิงน้องสาว พระเอกเห็นนางคือเย่ปิงฉาง ก็เข้าใจว่าโชคชะตาหมุนเวียนได้กลับมาพบกันอีกครั้ง นางเล่าว่าหมื่นปีก่อนจอมมารเคยช่วยชีวิตนางไว้ คราวนี้จึงอยากจะตอบแทนเขาด้วยสิ่งที่ซื่ออิงปรารถนา คือการช่วยให้จอมมารจุติลงได้สำเร็จ ด้วยการนำอาวุธมารที่เหลือมาให้เขา พระเอกบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องของตน ส่วนนางแม้ชีวิตจะไม่มีเซลหลีและซื่ออิงแล้ว ก็ยังสามารถมีชีวิตเป็นของตนเองต่อไปได้ โมหนีรู้สึกว่าจอมมารคนเก่ากับพระเอกแตกต่างกัน แล้วก็จากไปเพื่อจะชิงอาวุธมารกลับคืนมา เจ้าสำนักเฉินรู้ว่าเจ้าสำนักเหิงหยางกับเจ้าสำนักเซียวเหยาตายหมดแล้ว จึงจะใช้ศรสังหารเทพเพื่อทำให้ตนเป็นผู้นำสำนักเซียน แต่เมื่อเขาเปิดผนึกสำเร็จ โมหนีก็ฆ่าเขาตาย แล้วนำศรสังหารเทพคืนให้พระเอก ศิษย์สำนักเหิงหยางได้ข่าว ก็เฝ้าระวังสำนัก เพราะที่นี่เป็นที่เก็บผนึกล้างไขกระดูก กงเย่อยากรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเจ้าสำนักเฉิน ศิษย์หญิงเล่าว่าเป็นปีศาจสาวตนหนึ่งที่มีท่าทางคล้ายกับซื่ออิง เขารู้ทันทีว่าคือโมนี นางเอกเฝ้าคิดถึงคำของพระเอกที่จะไม่ยอมแปดเปื้อนกับจอมมารและไม่มีวันกลายเป็นมารเด็ดขาด มีเพียงต้องการกำจัดจอมมารให้ได้ เขาถึงจะอยู่เคียงข้างนางได้อย่างสง่าผ่าเผย นางเอกจึงหนีออกจากสำนักเหิงหยาง แต่ก็ถูกกงเย่มาตามให้กลับไป เขาเตือนว่าตอนนี้มรรคาร่วมโศกเปิดใช้ เมื่อก้าวเท้าออกจากสำนักจะเป็นอันตราย นางเอกขอรับผิดชอบชีวิตตนเอง ไม่ต้องให้เขามาเป็นห่วง นางคิดว่าพระเอกต้องมีความลำบากใจถึงได้ทำเช่นนี้ จึงต้องการไปถามให้ชัดเจน กงเย่ปล่อยนางไปและคิดในใจว่าต่อไปสำนักเหิงหยางไม่มีศิษย์เช่นนาง และนางก็ไม่ใช่ศิษย์น้องของตนอีก พระเอกเห็นโมนีชิงศรสังหารเทพกลับมาได้ ก็คิดว่าทำแบบนี้สำนักเซียนและนางเอกคงจะโกรธแค้น จนไม่เหลือทางรอดให้ตนอีก นางเอกแอบเข้ามาในเหวร้างได้สำเร็จ พระเอกประกาศตัวว่าเป็นนายแห่งอาณาจักรมารคนใหม่ ตอนนี้อาวุธมาร2ชิ้นอยู่ในมือ เหลือเพียงผนึกล้างไขกระดูกเพียงสิ่งเดียว มรรคาร่วมโศกก็จะเปิดใช้ได้อย่างสมบูรณ์ มารทั้งหลายอาสาบุกสำนักเหิงหยาง ชิงผนึกล้างไขกระดูกกลับมา พระเอกแซงบอกว่าวันนี้อารมณ์ดี จะใช้แค่พลังของตนเปิดใช้ค่ายกล อัญเชิญอาวุธมารส่งผ่านเข้าไปในสำนักเหิงหยาง เพื่อไม่ต้องทำลายชีวิตคนอื่นกงเหย่เห็นว่าตอนนี้จอมมารมีอาวุธ2อย่างแล้ว จึงไม่อาจปล่อยให้เขาได้สิ่งนี้ไปอีก พระเอกส่งเสียงบอกให้เขายอมจำนนแต่โดยดี จะได้ไม่ต้องสูญเสียกำลัง ไม่นานกงเหย่ก็พ่ายแพ้ ทำให้พระเอกได้ผนึกล้างไขกระดูกไป พระเอกรับรู้ถึงอานุภาพของมรรคาร่วมโศก ที่ขณะนี้ได้แผ่ขยายจนเกินขอบเขตรับรู้แล้ว จู่ๆนางเอกก็เข้ามาในวังมารและยืนอยู่หน้าบัลลังก์พระเอกแล้ว EP ที่ 38 ก็จบลง ติดตามจันทราอัสดง EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ